รู้หรือไม่ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน ล้วนมีสาเหตุมาจากผู้ขับขี่รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร รวมถึงละเลย หรือเพราะความเคยชิน ดังนั้นเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนมีความปลอดภัย เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจรกันเลย ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร การขับขี่ที่ถูกต้อง ผู้ขับขี่ต้องขับขี่ในทางเดินรถด้านซ้าย เว้นแต่มีเหตุจำเป็นบนท้องถนนก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของเจ้าหน้าที่ หากบนถนนมีอุบัติเหตุที่ส่งผลให้ผู้ขับขี่ไม่สามารถขับขี่ในช่องทางเดินรถได้ซ้ายได้ จึงมีเหตุจำเป็นต้องให้ผู้ขับขี่ไปทางเส้นทางเบี่ยงขวาแทน การขับขี่ในเขตชุมชนด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด รถจักรยานยนต์ขับขี่ได้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์ส่วนตัวขับขี่ได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การให้สัญญาณในการขับขี่ เมื่อเราต้องการเลี้ยวรถหรือต้องการแซงรถคันอื่น ผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณไฟ หรือให้สัญญาณมือก่อนจะเลี้ยว หรือต้องการแซงเพื่อเป็นการบ่งบอกให้รถคันอื่นได้ทราบ โดยต้องให้สัญญาณก่อนจะเลี้ยวไม่น้อยกว่า 30 เมตร และให้ผู้ขับขี่คันอื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่า 60 เมตร สัญญาณไฟจราจร สัญญาณที่เพื่อนๆมักจะเข้าใจผิดกันบ่อย สัญญาณไฟสีแดงคือผู้ขับขี่ต้องหยุดรถทันที สัญญาณไฟสีเขียวคือผู้ขับขี่สามารถขับขี่ผ่านไปได้เลย สัญญาณไฟสีเหลืองคือผู้ขับขี่ต้องลดความเร็วลง และเตรียมหยุดรถเพื่อรอสัญญาณไฟจราจรสีแดง เพื่อนๆทราบกันไหมคะ ว่าป้ายจราจรมีอะไรบ้าง มีไว้เพื่ออะไร แล้วเราจะเลือกปฏิบัติได้อย่างไรบ้าง ป้ายจราจร ป้ายประเภทบังคับ เป็นป้ายเพื่อบังคับและควบคุมการจราจร เพื่อให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติตาม ป้ายจราจรประเภทบังคับ 1 มีลักษณะเป็นป้ายที่มีพื้นสีขาวขอบสีแดง เป็นป้ายกำหนดที่ต้องทำตาม ซึ่งจะเป็นป้ายในรูปแบบ ป้ายห้ามกลับรถ ป้ายห้ามเลี้ยวขวาหรือป้ายหยุด ป้ายจราจรประเภทบังคับ 2 มีลักษณะเป็นป้ายที่มีพื้นสีน้ำเงิน เป็นป้ายกำหนดที่ต้องทำตาม จะเป็นป้ายในรูปแบบป้ายขับรถตรงไป ป้ายให้เลี้ยวซ้าย และป้ายให้เลี้ยวขวานั่นเอง ป้ายประเภทเตือน เป็นป้ายเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบล่วงหน้า ถึงลักษณะเส้นทางจราจรข้างหน้า ป้ายจราจรประเภทเตือนทั่วไป มีลักษณะเป็นพื้นสีเหลือง เส้นขอบป้ายเครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวเลขและตัวอักษรจะใช้สีดำ เป็นป้ายแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า ซึ่งจะเป็นป้ายในรูปแบบป้ายบอกจุดกลับรถ ป้ายระวังคนข้ามถนนหรือโรงเรียนและป้ายสัญญาณไฟจราจรนั่นเอง ป้ายเตือนประเภทงานก่อสร้างและงานบำรุงทาง มีลักษณะพื้นสีส้ม เส้นขอบป้ายเครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวเลขและตัวอักษรใช้สีดำ จะเป็นป้ายในรูปแบบป้ายบอกใช้ทางเบี่ยงทางด้านขวา และป้ายบอกสิ้นสุดเขตก่อสร้างนั่นเอง ป้ายประเภทแนะนำเป็นป้ายเพื่อแนะนำให้ผู้ขับขี่ทราบทิศทางข้อมูลต่างๆในการขับขี่ให้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง ป้ายจราจรประเภทแนะนำป้ายบอกจุดหมายปลายทางล่วงหน้า ลักษณะพื้นสีเขียว เส้นขอบป้ายเครื่องหมายตัวอักษรและสัญลักษณ์ใช้สีขาว เช่น ป้ายบอกจุดหมายปลายทางข้างหน้า พิษณุโลกตรงไป สุโขทัยเบี่ยงซ้าย ป้ายจราจรประเภทแนะนำหมายเลขทางหลวง จุดหมายปลายทาง ลักษณะพื้นป้ายสีขาว เส้นขอบป้ายเครื่องหมายตัวเลขตัวอักษรและสัญลักษณ์เป็นสีดำ บอกระยะทาง ทิศทาง สถานที่ เช่น ป้ายบอกระยะทางอำเภอวังทองอีก 10 กิโลเมตร และป้ายบอกมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามให้ตรงไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ป้ายจราจรแต่ละประเภทช่วยให้การขับขี่ของเราง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าว่าบนพื้นถนนมีเส้นอะไรอยู่เยอะแยะ มันคือเครื่องหมายบนพื้นทางนั่นเอง แล้วเครื่องหมายบนพื้นทางมีประโยชน์ในการขับขี่อย่างไรบ้างนะ เครื่องหมายบนพื้นทาง เส้นประสีเหลือง คือเส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติ เป็นเส้นที่แสดงการแบ่งแยกการจราจรของรถที่มีทิศทางตรงกันข้าม ผู้ขับขี่ต้องขับรถทางด้านซ้าย ยกเว้นในกรณีที่ต้องการเลี้ยวขวาหรือแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น เส้นทึบสีเหลืองเดี่ยวหรือคู่ เส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซง ผู้ขับขี่ต้องขับรถทางด้านซ้ายของเส้น ห้ามขับรถผ่านและคร่อมเส้น เส้นทึบสีเหลืองคู่กับเส้นประสีเหลือง คือเส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซงเฉพาะด้าน รถที่อยู่ทางด้านเส้นทึบห้ามขับรถผ่านและคร่อมเส้น ส่วนที่อยู่ทางด้านเส้นประ หากเห็นว่าปลอดภัยก็สามารถแซงรถคันอื่นและข้ามเส้นดังกล่าวได้ เส้นประสีขาวคือเส้นแบ่งช่องเดินรถ ผู้ขับขี่ต้องขับรถภายในช่องทางเดินรถ ห้ามขับคร่อมเส้น เว้นแต่ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนช่องเดินรถ เส้นให้ทาง ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ช้าลง ถ้าหากเห็นว่าไม่ปลอดภัยต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง แถบสีเหลืองสลับขาวแสดงที่ขอบทาง คือเครื่องหมายเส้นห้ามจอด เว้นแต่หยุดรับส่งชั่วคราว ห้ามจอดรถทุกชนิดระหว่างแนวเขตที่มีแถบสีเหลืองสลับขาว แถบสีขาวสลับดำแสดงขอบทาง คือเครื่องหมายขาวดำให้ผู้ใช้ทางเห็นขอบทางได้ชัดเจนขึ้น เพื่อนๆเห็นกันไหมคะ ว่ากฎจราจรนั้นไม่ยากเลย หากเราเรียนรู้และเลือกที่จะปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย ให้กฎจราจรเป็นตัวนำพาเราไปสู่ความปลอดภัย ขับขี่อย่างปลอดภัยรักษาวินัยจราจรนะคะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านคลอง